สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะคะ นิชาวดีชาแนลผู้ป่วยโรค SLE ค่ะ มานั่งคุยกันจ้ะ เป็นยังไงกันบ้าง ช่วงนี้นะ ดิฉันอ่ะไม่ค่อยได้ตาม ไม่ค่อยได้ฟังของบ้านสีกอเลย ข่าวบ้านสีกอนี่ ไม่ได้ฟังเลยค่ะ มาฟังข่าวตำรวจที่ถูกยิงตายอะค่ะ เครียดกันทั้งเมืองเนาะ ก็ เสียดายค่ะ เสียดายคนดี คนดีมักจะจบไม่สวย เสียดายมากๆอะค่ะ ซึ่งเราประชาชนเนี่ย เราก็รู้ เราไม่ได้โง่กันนะ ไอ้เรื่อง อิทธิพล เรื่องสวย คือเราก็รู้ว่า แต่เราไม่รู้ว่าใครทำอะไรยังไงนะ แต่เรา เห็นซึ่งมันไม่ปกติ ก็แต่ว่าเรื่องผู้อิทธิพลและมีตำรวจ ขับรถให้อะไรเงี้ยค่ะ ประชาชนเกือบทุกจังหวัดค่ะ ที่มีผู้มีอิทธิพล จะด้านไหนก็ช่าง จะมีตำรวจขับรถ ประชาชนเขารู้ค่ะ เกือบทุกจังหวัดมั้งคะ ที่มีผู้มีอิทธิพล น่าจะ คือไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลแบบว่า โอ้ ค้ายาบ้า ขายปืนเถื่อนอะไร ค้าปืนเถื่อนอะไรเงี้ย ไม่ใช่แบบนั้น ก็เป็นแบบว่าเขามีเงินมากๆในจังหวัด เขาถึงจะได้ลงเล่นการเมือง ทุกอาชีพค่ะ มีขาวดำ ตำรวจก็มีขาวดำ ทหารก็ มี แพทย์หมอ ครู ทุกอย่างอะค่ะ ทุกอาชีพ ราชการเอกชนขาวดำทั้งนั้น มันก็มีทั้งคนดีและคนชั่ว มีทั้งขาว มีทั้งดำ ทุกวงการ จะมา ประชาชนเดี๋ยวนี้ไม่โง่ค่ะ เสพข่าวเราก็มีสมองที่จะคิด คือเราเห็นเหตุการณ์ จากข่าวล่ะค่ะ ก็ข่าวเขาก็อาจจะใส่สี นิดหน่อยเพื่อให้มันได้บรรยากาศ ให้มันได้บรรยากาศ แต่ว่า จะข่าวเท็จเลยเนี่ยยาก ข่าวเท็จเลยอะยาก นอกจากว่าข่าวเว่นเวอร์ ข่าวที่แบบโคมลอย ก็มีคนให้ข่าวอ่ะ เขาก็ต้องทำข่าวใช่ไหมคะ ส่วนข่าวนั้นจะเป็นข่าวที่แบบว่าเป็นข่าวโคมลอยหรือข่าว ไม่จริง ข่าว หลอกลวงอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งเนาะ ก็แก้ไขกันไป ตอนนี้ก็คือหายใจเข้าหายใจออกเป็นข่าว ตำรวจนะคะ น่าสงสารเนาะ พ่อแม่หัวใจสลาย เป็นชีวิตที่แย่มากเลยค่ะ เครียดเหมือนกันค่ะ ฟังเสพข่าวบางทีเราก็เครียดเนาะเราต้องสูญเสียคนดีไปอย่างเงี้ยเนาะ ไม่ใช่ลูกไม่ใช่เต้าแต่หัวอกแม่นะคะ มันก็จะเศร้าซึมไปตาม คือพูดถึงก็เสพข่าวนะคะ ที่เขาบอกว่า ตำรวจ เกิดเหตุการณ์ยิงกันขึ้นใช่ไหมคะ ฆ่าตำรวจ แล้วก็ตำรวจนายอื่นๆก็คือตกใจหนีกันจ้าละหวั่น โดยที่แบบ ไม่ได้ช่วยเหลือ มีคนช่วยเหลืออยู่ไม่กี่คน แล้วก็จากข่าวอีกนะคะ บอกว่า มีบางกลุ่มที่ไป ปกป้องดูแล แล้วก็แบบเหมือนแบบคุ้มกันน่ะ คุ้มกันไม่ให้ตำรวจอีกฝ่ายหนึ่ง ยิงผู้ร้าย อันนี้คืออะไรอ่ะ ถ้าเขาคุ้มกันขนาดนั้นแปลว่ามันต้องมีตำรวจสองฝ่ายอยู่ในนั้นแหละ ขอให้คนที่ดี คนที่ดี คนที่มีจิตใจดี เป็นตำรวจที่กล้าหาญ รอดพ้นนะคะ คดีนี้ ขอให้คนดีจริงๆ รอดพ้น แต่ไอ้คนที่เป็นตำรวจสีดำก็ขอให้มัน หมกไหม้ไปตามกาลมันเนาะ ไม่ช่วยเพื่อนสีเดียวกัน แต่ กลับไปช่วยคนฆ่าเพื่อน นี่แหละค่ะ ผล อิทธิพล ซึ่งสังคมเราหนีไม่พ้นแล้วค่ะ มีหมด อิทธิพลเนี่ยมีทุกจังหวัดแหละค่ะ จะอิทธิพลทางด้านการเงิน อิทธิพลทางด้านไม่ดี อิทธิพลทางด้าน ถ้าเขามีเงินอ่ะ เขามีเงินเขาทำได้ จะทำดีทำไม่ดี ตำรวจก็ไม่เห็นหรอก จริงไหมคะ ก็เราก็ดูเคสเนี้ยค่ะ ประชาชนไม่ได้มาเพิ่งตาสว่างเพราะว่าข่าวนี้นะ ประชาชนรู้ในเขตเขาว่าเขาจะไม่รู้หรอกใครมีอิทธิพล และมีอิทธิพลกันจากอะไร ทำไมถึงมีอิทธิพล และมีอิทธิพลเรื่องอะไรบ้าง เขารู้หมดอะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะเสพข่าวแล้วจะมาว่าตำรวจไม่ใช่ อย่างดิฉัน ก็เคยเห็นมา แค่ผู้ใหญ่บ้านก็มีตำรวจขับรถให้อ่ะ ตำรวจก็เป็นนายจ่านายดาบอะไรเงี้ย ทุกจังหวัดอะค่ะ ไปดูดีๆ คุณจะว่า เอ้ย คนนี้ออกมาแฉตำรวจหมดเลย ว่าตำรวจไม่ดีแล้วจะเสียวงการของสีกากีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สู้คุณไป ปราบ ทุกจังหวัดนะคะ คุณไปทำไงให้ได้อะคุณทำกันให้ได้สิ ปราบเสียครั้งเดียว แล้วหลังจากนั้นคุณก็จะขาวสะอาดกัน ดีกว่าคุณเสีย ปราบไปจุดนี้ดัง โอ้ถ้าไม่มีตำรวจตายนี่ ไม่ดังนะ แต่เดี๋ยวก็จะเหมือนเดิม คนไทยอะค่ะ มันไม่จำอะไรนานหรอก แป๊บเดียว ก็ดูข่าวบางข่าวสิคะ ดังอยู่แวบนึงก็ถูกปิดไป ก็ไม่รู้ว่าผลนั่นคนร้าย เป็นตายยังไงได้รับโทษสะสมไหมรับไหม เราไม่รู้ แต่ว่าข่าวเงียบหายไปถูกปิดเงียบหายไป นี่แหละค่ะสังคมบ้านเรา มาจบกันที่ดอกไม้สวยๆของเรา <laughs> ร่วมเฟรมค่ะกับดอกไม้หน่อยนึงเนาะ โอเค เนี่ยค่ะดอกไม้ของเราอ่ะ สวยงามไหมคะ ก็ ช่วงนี้เขาอากาศมันไม่โอเคอะค่ะ มันแรงมากก็เลยมันไม่ได้ อย่างใจค่ะ ปกตินี่นะคะพรึบเลยค่ะพรึบเลย <laughs> โอเคนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมแวะเข้ามาชมกันนะคะ ขอบพระคุณผู้ติดตามทุกท่านค่ะ ทั้งเก่าและใหม่เนาะก็ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะลดลงลดลง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ดิฉันทำคลิปมาเพื่อบำบัดจิตของผู้ป่วยโรค SLE อาการตอนนี้ก็คือมันก็หนักทวีคูณขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ แต่ก็เราก็ต้องหาอะไรที่ทำให้เราสบายใจ โอเคนะคะ เราจะได้มีแรงต่อสู้ โอเคค่ะ ขอพระคุ้มครองทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ